เขาเล่นรถมาตั้งแต่สมัยปั๊มสาย
ใช่ใช่
ใช่
รถมีกี่คันตอนนั้น
ตอนนั้นมีก็มีคันเดียวแหละคือคันนี้แหละเริ่มเริ่มต้นจากคันเดียวคันนี้เก็บเลยก็คือมันเป็นรถที่แบบทำมาหากินกับเรามาด้วยแล้วก็เราก็เคยคิดจะขายเหมือน
โอ้โห
บุกเบิกบุกเบิกบุกเบิก
กันแหละอ่าบุกเบิกเคยคิดจะขายเหมือนกันแต่เรามีความรู้สึกว่าเสียดาย
แรกเริ่มเข้ากลุ่มชบา
ครับ
ช่วงแรก ๆ เลยไหมครับ
คือก็เพื่อนเขาตั้งทีมมาตั้งนานแล้วแต่เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วครับ
แสดงว่าเรา
เพื่อนไง
เพื่อนพี่อ่านครับ
เดียวกันเลยไหมครับ
คนละรุ่นครับนี่แก่ครับนี่ผมอ่อนกว่าเยอะ
โอ้ ย จากวันนั้นถึงวันนี้เห็นพัฒนาการวงการดีเซลเป็นไงมั่ง
ดีครับดีเขาคือเขาก็มาเรื่อยๆจากที่แบบรถที่แบบว่าอุ้ยแค่แต่งแล้วก็มานั่งคุยกันแต่นี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมาแบบเนี้ย
มีครอบครัว
มีครอบครัวมีด้วยแล้ว
เออ เอาลูกมา
ใช
รถก็แบบแต่ง
่
ใครใครอยากคุยเรื่องอะไรก็คุยไป
กัน สวยขึ้น
ใช่
ใครคุย
ใช่
แต่
เมียมาคุยเรื่องแม่บ้านก็คุยไป่
ใช
อ่
ใช่
เพราะว่าเมียเขาก็รู้จักกันด้วย
า อ่าเหมือนเราไป
ใช่ครับใช่ครับ
meeting ต่างจังหวัดด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะในในใน
ใช่มีใช่ ๆก็มีครับต่างจังหวัดก็
ใช่ใช่แล้วก็ไปทั่วหลายภาค
ใช่
ทั่วทุกภาค